วัสดีครับ ขอบคุณที่มานะครับ วันนี้ก็เป็น workshop นะครับ การเปลี่ยนเอาประวัติศาสตร์เนี่ยมาเป็นเรื่องแต่งนะครับนะก็ประเด็นแรกที่อยากจะชวนคุยวันนี้เลยก็คือทำไมเริ่มต้นเนี่ยบอกว่าจะเขียนนิยายประวัติศาสตร์เนี่ยบางคนก็ถามว่าทำไมต้องเป็นนิยายประวัติศาสตร์ด้วย นิยายประวัติศาสตร์เนี่ยมัน เป็นแนวอื่นได้ไหมหรือว่ายังไงบ้างนะครับนะก็อยากจะชวนคุยถึงคือมันเป็น workshop นะครับก็เลยแบบไม่อยากจะให้แบบเป็นผมพูดคนเดียวขนาดนั้น ก็อยากให้ให้ลองคิดกันดูนะครับสมมติเรามีตัวละครเรามีพล็อตนะครับบางคนเนี่ยเวลาเริ่มเขียนเริ่มเขียนนิยายเนี่ยมันจะเริ่มจากพล็อตก่อนเนาะเรามีพล็อตในหัวเรามีมีภาพว่าเราอยากให้พระเอกของเราเป็นคนยังไง อยากให้นางเอกเนี่ยเป็นคนยังไงแล้วแบบไปมีเรื่องมีราวยังไงนะครับคำถามถัดมาคือว่าเอ้าแล้วมันต้องเป็นประวัติศาสตร์ไหมคือทำไมให้มันเซตในแบบ เออแบบเป็นไซไฟได้ไหมนะครับเป็นปัจจุบันได้ไหมอะ realism เลยหรือทำไมจะต้องไปเซตในอดีตด้วยนะครับการที่เราจะเขียนเรื่องแนวประวัติศาสตร์เนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างนะครับก็อยากจะชวนคุยถึงประเด็นนี้เป็นประเด็นแรกแล้วกันพูดถึงข้อเสียก่อนละกันพูดถึงข้อเสียก่อน นะครับข้อเสียของการเขียนนิยายประวัติศาสตร์เนี่ยแน่นอนเลยนะครับว่ามันต้องทำ research ก็คือมันก็จะต้องแบบว่าค้นข้อมูลเนาะเพราะว่าประวัติศาสตร์มันไม่ใช่สิ่งที่เราแบบเดินออกไปนอกบ้านแล้วเปิดหน้าต่างแล้วเราก็เห็นน่ะนะครับมันก็จะต้องมีการค้นข้อมูลมากกว่าปกติ นะครับอันนี้ก็คือประเด็นที่หนึ่ง นะครับประเด็นที่สองที่ผมคิดมาเนี่ยคือกลัวความผิดนะครับกลัวเขียนผิดกลัวเขียนแล้วขัดแย้งกับประวัติศาสตร์แล้วเหมือนจะมีคนมาด่าทีหลังหรือว่าจะมีคนมาแบบเอ้ยอะไรเนี่ยแบบว่าทำไมถึงเขียนอย่างนี้ออกมาได้ นะครับแล้วก็ประเด็นสุดท้ายเนี่ยก็คือกลัวไม่สมจริงนะครับกลัวเขียนออกมาแล้วมันแบบคนอ่านแล้วรู้สึกว่าเราไม่ได้รู้จริงในเรื่องนั้นน่ะนะครับเพราะว่าการเขียนเรื่องประวัติศาสตร์เนี่ยมันคือแน่นอนมันไม่มีใครอยู่ในประวัติศาสตร์นะเนาะเราก็อยู่ในปัจจุบันการเขียนเรื่องในฉากในอดีตเนี่ยมันก็มีโอกาสที่มันจะไม่สมจริงได้ นะครับในสามประเด็นนี้นะครับก็คือกลัวที่จะต้องทำ research กลัวผิดแล้วก็กลัวไม่สมจริงนะครับผมอยากอย่างแรกที่ผมอยากจะพูดเลยคือไม่ต้องไปกลัวนะครับในสามอย่างนี้สิ่งเดียวที่เราควรกลัวคือกลัวความไม่สมจริงนะครับไม่ต้องกลัวผิดแล้วก็ไม่ต้องกลัวเรื่องการทำ research ด้วย เพราะอะไรนะครับก่อนอื่นเลยเรื่อง research ไม่ว่าเราจะเขียนอะไรนะครับเราก็ต้องทำ research อันนี้คือพูดจริงๆนะครับอันนี้ไม่ไม่แน่ใจว่าเรามีประวัติหรือว่าเราเคยเขียนนิยายเคยเขียนเรื่องแต่งกันมามากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ว่าผมบอกได้เลยว่า ไม่ว่าเราจะเขียนเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยต่อให้มันเป็นแบบเรื่องที่มันใกล้ตัวที่สุดต่อให้มันเป็นเรื่องที่เรารู้ดีอยู่แล้วเนี่ยเราก็ต้องทำ research นะครับคือเราก็จะต้องมีการค้นแหละคือต่อให้เราเขียนชีวิตเราเองเนี่ยเราก็จะต้องรู้ว่าพ่อแม่เราเป็นใครนะครับพื้นฐานเราเนี่ยมาจากไหนนะครับอันนี้มันก็เป็นการทำ research อย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นที่บอกว่าไม่อยากให้กลัวการทำ research เพราะว่าไม่ว่าเราจะเขียนเรื่องอะไรนะครับต่อให้มันไม่ใช่ประวัติศาสตร์ต่อให้เราเขียนแฟนตาซีเราคิดว่าเราจะแบบมโนทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมาเองได้มันก็ต้องทำ research อยู่ดีนะครับฉะนั้นไม่ต้องกลัวการทำ research ประเด็นถัดมากลัวผิดนะครับกลัวเขียนแล้วมีคนมาค้านว่าโอ๊ยเขียนออกมาได้ยังไงอันนี้มันไม่จริงซะหน่อยนะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่ายังไงก็จะมีครับยังไงก็จะต้องมีคนเนี่ยมาแบบมาหาเรื่องด่าเราสักอย่างนึงแบบว่าเอ้ยเขียนอย่างนี้ออกมาได้ยังไงมันเขียนผิดนะอันนี้มันเป็นปกติมากนะครับเรื่องนึงเนี่ยผมชอบมากเลยก็คือหนึ่งในหนึ่งในนักเขียนแนวประวัติศาสตร์ที่ผมชอบที่สุดเนี่ยก็คืออุมเบโต เอโคนะครับคนเขียน The Name of the Rose สมัญญาดอกกุหลาบ นะครับเอโคเนี่ยก็เคยเขียนเล่าเขาเคยเล่าเอาไว้ในหนังสือเล่มหนึ่งว่า เขียนนิยายเล่มหนึ่งนะครับเรื่องฟูโกเพนดูลัมแล้วก็มันจะมีฉากที่ตัวเอกเนี่ยเดินแบบว่าเหมือนกับออกจากที่ทำงานตอนกลางคืนนะครับแล้วในในนิยายเล่มนั้นเนี่ยเหมือนกับเขาก็ระบุไว้เลยว่าวันที่เขาออกมาเนี่ยวันที่เขาเดินออกจากที่ทำงานเนี่ยเป็นวันไหนนะครับแล้วก็มีนักอ่านคนหนึ่งเนี่ยส่งแบบสมัยนั้นแบบมันสมัยนี้ก็เป็นอีเมลแล้วสมัยนั้นเป็นจดหมายส่งจดหมายมาบอกว่า คือคือวันนั้นเนี่ย มันมีโบสถ์ตรงเนี้ยที่มันมีไฟไหม้อยู่ทำไมในนิยายของคุณเนี่ยตัวละครไม่คอมเมนต์เลยว่าเอ้ยฉันเห็นไฟไหม้ตรงนั้นนะ ซึ่งเอโคผมผมจำไม่ได้ว่าเอโคเขาตอบว่ายังไงแต่ว่าไอเดียคร่าวๆคือแบบ มองบนน่ะคือแบบว่ามึงจะอะไรกันนักกันหนานะครับก็กูไม่รู้นี่ว่าไฟมันไหม้ตอนนั้นพอดีนะครับเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องความผิดที่มันเกิดจากการเขียนเนี่ยนะครับมัน ยังไงก็ต้องเจอนะครับแล้วก็มัน คือผมคิดว่ามันไม่ใช่ความผิดเราอะไม่ใช่ความผิดนักเขียนนะครับคือนักอ่านเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ที่เขาอยากจะอยากจะเสนอว่าตัวเขาเนี่ยรู้อะไรบางอย่างที่เราไม่รู้นะครับและยิ่งถ้ามันเป็นนิยายดังประสบความสำเร็จขนาดไหนเนี่ยอุ๊ยการได้รู้อะไรบางอย่างที่นักเขียนไม่รู้เนี่ยมันฟินมากๆนะครับสำหรับนักอ่านมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับไม่ต้องไปโกรธไม่ต้องไปรู้สึกต่อต้านไม่ต้องไปอะไรนะครับแต่ว่าอยากให้มองว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติมากกว่าว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ยังไงเราก็ต้องมีนะครับยังไงสิ่งนั้นก็ต้องเจอ นะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องกลัวผิดเนี่ยนะครับคือไม่ สมมุติว่าแบบบอกว่าอุมเบโตเอโคเนี่ยบางคนอาจจะไม่รู้จักเนาะแต่ถ้าบอกว่าคนเขียนเซเปียนเนี่ยเซเปียนเนี่ยเป็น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 หนังสือดังมากและเป็นสารคดีด้วยนะครับนะมันก็มีคนที่บอกว่าหนังสือเล่มนี้ผิดเหมือนกันนะครับก็มีคนที่ออกมาพูดเลยว่าเฮ้ยสิ่งนี้มันไม่ใช่สิ่งนี้มันผิดอะไรยังไงนะครับ ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเมื่อเราลงเริ่มต้นที่จะเขียนเรื่องแนวประวัติศาสตร์นะครับ ต่อให้คือในกรณีเซเปียนเนี่ยมันยิ่งแล้วใหญ่เนาะอันนั้นมันเป็นสารคดีนะครับผิดเนี่ยมันโหมันดูน่าขายหน้ามากเขียนสารคดีแล้วให้ข้อมูลผิดนะครับแต่ถ้าเราไปอ่านกันจริงๆเนี่ยสิ่งที่เขาพูดถึงว่าคนเขียนเขียนผิดเนี่ยคือเขาไม่ได้เขียนผิดหรอกแต่ว่าบางทีเนี่ยมันมีการสรุปอะไรบางอย่างที่มันเกินมันไปไกลกว่าที่นักวิชาการเขาสรุปมานะครับซึ่งบางทีมันเป็นสิ่งที่ช่วยไม่ได้ในการเขียนหนังสือนะครับคือขนาดเราเขียนสารคดีเนี่ยคือผมเขียนทั้งเรื่องแต่งแล้วก็เขียนทั้งสารคดีก็เลยรู้นะครับขนาดเราเขียนสารคดีเนี่ยแล้วมัน คือลงเอยเริ่มเริ่มที่จะเขียนหนังสือขึ้นมาเล่มหนึ่งอ่ะหนังสือมันการทำหนังสือมันมันคือการรวมอ่ะนะครับเขาเรียกว่าการ synthesis ก็คือการเอาสิ่งที่มันแบบว่าจริงหลายๆอย่างเนี่ยนะครับหรือสิ่งที่อาจจะยังไม่จริงก็ได้แต่มีคนสงสัยว่าอาจจะจริงหรือเปล่าเนี่ยเอามารวมกันเยอะๆนะครับแล้วก็พยายามแบบว่าผสมกันบางอย่างเป็นเรื่องเปล่าเป็น narrative เป็นเรื่องเล่าขึ้นมานะครับอันนี้คือสิ่งที่ยังไงก็หนีไม่พ้นนะครับนั้นยังไงเขียนเขียนเรื่องประวัติศาสตร์ยังไงก็ผิดนะครับยังไงก็จะต้องมีคนออกมาวิจารณ์นะครับมันก็มันก็เหมือนกับเราทำทุกอย่างเนาะการที่เราจะยอมรับว่ามันมันมันมีอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยอยากบอกว่าไม่ต้องไปกลัวกัน นะครับประเด็นสุดท้ายที่เราอาจจะกลัวคือกลัวความไม่สมจริงนะครับคือกลัวผิดกับกลัวไม่สมจริงเนี่ยมันคนละอย่างกันเนาะคือกลัวผิดกลัวไม่จริงเนี่ยมันเรื่องนึงแต่ว่าความสมจริงกับความจริงมันไม่ใช่อย่างเดียวกันความสมจริงก็คือว่าเมื่อเราอ่านนิยายประวัติศาสตร์แล้วเนี่ย เราอ่านแล้วเรารู้สึกมันแบบเหมือนถูกจับแบบกระชากเข้าไปในหนังสือไหมเราอยู่ในฉากนั้นหรือเปล่าเราอยู่ในบรรยากาศที่เขาบรรยายมาไหม อันเนี้ยนะครับสำหรับผมเป็นสิ่งเดียวเลยที่เราต้องกลัวนะครับคือเขียนผิดไม่เป็นไรนะครับ ทำ research ไม่พอไม่เป็นไรยังไงเราก็ต้องทำ research แต่ถ้าเขียนเราไม่สมจริงเนี่ยสำหรับผมเนี่ยในฐานะนักเขียนอันนี้ต่างที่เป็นสิ่งที่เราต้องระวังที่สุดนะครับซึ่งความสมจริงเนี่ยมันมาได้หลายอย่างเนาะมันมาจากการอ่านบรรยากาศนะครับการ ค้นข้อมูลหรือว่าการใช้ลักษณะตัวละครหรือบางทีมันก็ไปลงไปถึงภาษานะครับ พวกนี้ให้มันมาช่วยๆเราได้นะครับบางทีภาษาเราไม่สมจริงก็ไม่เป็นไรนะครับเราอาจจะมีบรรยากาศที่สมจริงมีเกร็ดความรู้ที่เหมือนจริงหรือว่ามีพล็อตที่มันน่าสนใจดึงคนอ่านเข้าไปได้นะครับอันนี้ก็คือพูดเนี่ยก็คือพูดถึงสิ่งที่คนกลัวหรือพูดถึงข้อเสียของการเขียนเรื่องแนวประวัติศาสตร์ ทีนี้มาพูดถึงข้อดีบ้างข้อดีอย่างแรกของการเขียนเรื่องแนวประวัติศาสตร์เลยเนี่ยก็คือมันมันก็เป็นเรื่อง บันเทิงใจอย่างหนึ่งอะนะครับคือถ้าเกิดใช้ภาษาอังกฤษก็คือ escapist ถูกไหมก็คือว่าเราหนีจากชีวิตประจำวันนะครับคนทั่วไปเนี่ยเรารู้สึกว่ามันต้องเป็นแฟนตาซีต้องเข้าไปในดินแดนเทพนิยายหรือว่าต้องเป็นไซไฟอนาคตข้างหน้าเท่านั้นที่แบบมันถึงจะหนีไปจากชีวิตประจำวันได้แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอะไรที่มันมี setting เป็นประวัติศาสตร์เป็นเรื่องราวในอดีตเป็นความจริงในอดีตเนี่ยมันก็ช่วยให้เรารู้สึก จรรโลงใจบันเทิงใจแล้วก็หนีไปจากสิ่งที่เราจำเจอยู่ในชีวิตประจำวันได้ก่อนหน้านี้ผมไปคุยกับทางบูธของอมรินทร์มานะครับปีนี้ผมมีหนังสือเก่านะครับคดีดาบลาวยาวแดงแต่ว่ามาออกใหม่พิมพ์ครั้งที่สองกับอมรินทร์นะครับก็ไปไปแจกลายเซ็นแล้วก็ไปคุยกับที่บูธแล้วก็ น้องที่บูธเนี่ยเขาพูดมาอย่างหนึ่งน่าสนใจมากเลยเขาพูดว่า เนี่ย ทุกเรื่องที่เขียนนิยายนักสืบเดี๋ยวนี้มันต้องย้อนยุคหมดเลย นะครับคือเขายังไม่เคยอ่านเรื่องนิยายมันยังไม่เคยเห็นต้นฉบับนิยายนักสืบที่ setting เป็นปัจจุบันเลย นะครับซึ่งมันน่าสนใจว่าเอ๊ะทำไมแหละ นะครับคือผมก็ผมก็อยากจะโม้ว่าเป็นเพราะผมเริ่มเขียนแล้วคนก็เขียนตามแต่คิดว่าไม่ใช่หรอกนะครับนะคือผมคิดว่ามันมีอะไรบางอย่างใน ในเรื่องแนวประวัติศาสตร์ที่เรารู้สึกว่าถ้าเรามีพล็อตขึ้นมาเรามีแบบทริคคดีฆาตกรรมขึ้นมาเนี่ยเราแบบ เรารู้สึกว่าเราไม่อยากเอามาใช้ในยุคปัจจุบันอ่ะมันเหมือนแบบแต่เราอยากจะดึงมันกลับไปใช้ในอดีตไปอยู่ใน setting location อีกแบบหนึ่งมากกว่า นะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะครับของการเขียนแนวประวัติศาสตร์ข้อดีอย่างที่สองนะครับก็คือว่ามันจะมีเกร็ดความรู้ต่างๆเนี่ยให้เราเอาไปใช้ประกอบในเรื่องของเราได้เกร็ดความรู้พวกนี้เนี่ยอย่าไปคิดว่ามันน่าเบื่อหรืออย่าไปคิดว่าใส่เข้าไปแล้วคนอ่านจะไม่สนใจนะครับเพราะจริงๆแล้วมันสนุกนะครับคือการที่เราแบบใส่เรื่องราวความรู้รอบตัวเล็กๆน้อยๆนะครับเชื่อมโยงคือนักอ่านสมัยนี้ไม่ไม่ได้ต้องการแค่ความบันเทิงอย่างเดียวแต่ว่าอยากจะได้ความรู้นะครับอยากได้เกร็ดอะไรบางอย่างในเรื่องเล่าของเขาด้วยนะครับฉะนั้นการที่เราหาเกร็ดพวกนี้เนี่ยใส่เข้าไปเนี่ยแค่นี้ก็โอเคแล้วแค่นี้มันก็ทำให้หนังสือของเราเนี่ยมีเสน่ห์มีความน่าสนใจขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็ประเด็นสุดท้ายนะครับที่อยากจะพูดถึงเลยก็คือว่าในการเขียนนิยายแนวประวัติศาสตร์เนี่ยบางทีเนี่ยถ้ามันเป็นเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์จริงๆคือเราไม่ได้ใช้ประวัติศาสตร์เป็นแค่ฉากเนาะเราใช้เรื่องราวหรือใช้จุดพลิกผันบางอย่างในประวัติศาสตร์เนี่ยไปอยู่ในนิยายของเรานะครับมันก็จะทำให้เรื่องเนี่ยมันน่าสนใจมากขึ้นนะครับยกตัวอย่างเช่น เราอยากจะเขียนนิยายประวัติศาสตร์ที่มีฉากอย่างกรณีของผมก็แล้วกันมีฉากเป็นกรุงเทพปี สองพันห้าร้อย นะครับมันก็จะมีเหตุการณ์ที่เหมือนกับการประหารชีวิตเนี่ยเปลี่ยนจากแต่ก่อนเนี่ยเปลี่ยนจากใช้ดาบอะไรมาเป็นการใช้ปืนครั้งแรกอ่ะก็ใส่เหตุการณ์นั้นเนี่ยลงไปในนิยายได้มันก็ทำให้มันไม่ใช่แค่ฉากหลังแล้วมันมีเหมือนกับแบบเหตุการณ์บางอย่างที่มันเกิดขึ้นมาจริงแล้วก็มันเป็นจุดผกผันบางอย่างที่อยู่ในประวัติศาสตร์แล้วมันทำให้มันน่าสนใจมากขึ้น นะครับดังนั้นก็จะเห็นว่าการเขียนนิยายประวัติศาสตร์โอเคแหละมันมีข้อเสียนะครับแต่ไม่ต้องไปกลัวมันนะครับเผชิญหน้ากับมันได้นะครับยังไงมันก็ต้องเจอนะขณะเดียวกันมันก็มีข้อดีของมันอยู่ด้วยนะครับแล้วก็ไอ้ข้อดีตรงนี้แหละที่ก็อยากจะเชิญชวนให้คนที่เริ่มมีความสนใจว่าเอออยากจะลองเอาพล็อตแนวประวัติศาสตร์เนี่ยมาใช้เนี่ยได้มาลองเขียนกันดูนะครับ